สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมนั่นเองนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เราจะเจอกันในการเรียนออนไลน์นะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ ใน เรื่องราวที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของการฟัง การดูและการพูดนะคะ อยู่ใน หน่วยการเรียนรู้ที่ 19 นะคะ นักเรียนค่ะเรามาทราบตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ อยู่ในตัวชี้วัดท 3.1 นะคะป 4/3 ผู้แสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังที่ดูนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือได้นะคะ เป็นเรื่องที่ 2 ของหน่วยที่ 19 นี้นะคะ อยู่หน้า 121 นะคะ เป็นเนื้อหาหน้าเดียวไม่เยอะนะคะ ไปดูคลิปนะคะ เพื่อความเข้าใจแน่นยิ่งขึ้นค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
การพูดแสดงความคิดเห็น คือการพูดในเชิงอธิบายเหตุผล ข้อเท็จจริง หลักการ หรือแนวความคิดเห็นของผู้พูด เพื่อให้ผู้ฟังคล้อยตาม เชื่อถือ ยอมรับ หรือเห็นด้วยกับผู้พูด และสามารถนำแนวคิดเหล่านั้นไปวิเคราะห์เพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปได้ ต่อมานะคะ หลักการพูดแสดงความคิดเห็นมีดังนี้ค่ะ 1. มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่พูดเป็นอย่างดี โดยต้องศึกษาค้นคว้า และทำความเข้าใจเรื่องที่จะพูดให้แจ่มแจ้ง 2. แสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ หากไม่เห็นด้วย ควรเป็นการติเพื่อก่อ ควรมีข้อเสนอแนะ และไม่มีอคติหรือความลำเอียง 3. หลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น และของตนเอง ไม่พูดจาส่อเสียด ทับถม เยาะเย้ย 4. การพูดจะต้องกล่าวถึงข้อมูลหรือข้อเท็จจริงก่อน แล้วจึงกล่าวถึงข้อคิดเห็น สนับสนุน หรือคัดค้าน โดยมีหลักฐานอ้างอิง และมีเหตุผลประกอบ 5. ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ชัดเจน เหมาะสมกับกาลเทศะ 6. ต้องมีมารยาทในการพูดนะคะ และในวันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชมค่ะ เป็นคลิปการโต้วาทีในหัวข้อเรื่อง เรียนในห้องเรียนหรือเรียนออนไลน์ จากช่อง Auditorium เผยแพร่ทางช่อง YouTube นักเรียนต้องตั้งใจดูวิธีการพูด การหาข้อมูล การหาเหตุผลมาสนับสนุน ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
เรียนออนไลน์ยังไงก็ต้องดีกว่าเรียนในห้องเรียนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าการเรียนในห้องเรียนมันมีข้อจำกัดหลายอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีคนนึงนะคะเคยพูดไว้ในงาน TED Talk เลยค่ะ คนนี้เป็นคนผู้ร่วมก่อตั้ง Coursera หรือคนที่ทำคอร์สออนไลน์ที่มีไปทั่วโลกเลยค่ะ เขาพูดเอาไว้ว่าการเรียนการศึกษามันมีตำแหน่งจำกัดจำเขี่ยอยู่ ยกตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยโจฮันเนสเบิร์กที่แอฟริกาใต้ค่ะเขามีตำแหน่งในการรับสมัครนักศึกษาจำกัดนิดเดียวเอง ฉะนั้นพ่อแม่นักศึกษาเนี่ยต้องไปต่อคิวยาวเลยก่อนวันที่จะเปิดรับสมัคร พอประตูเปิดเท่านั้นแหละ คนวิ่งกรูกันไปเพื่อจะไปกรอกใบสมัครเรียนนะคะ เกิดอะไรขึ้น คน 20 คนได้รับการบาดเจ็บ และมี1คนที่เสียชีวิต และคนนั้นก็คือคุณแม่ค่ะ คุณแม่ที่ต้องการจะไปช่วยลูกในการที่จะไปสมัครเรียน เพราะว่าต้องการให้ลูกของเขามีอนาคตค่ะเนี่ยค่ะ ปัญหาของการเรียนในห้องเรียน แต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้าเรามีการศึกษาหรือการเรียนแบบเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์น่ะสะดวกจะตายค่ะ โดยเฉพาะในเมืองไทยเราค่ะ จะไปมหาลัยจะไปโรงเรียนจะไปฝึกอบรมที่ไหนกว่าจะขับรถไปใช้เวลาตั้งเยอะ แต่ถ้าเราเรียนออนไลน์เหรอคะ สะดวกสบายประหยัดเวลาเรียนที่ไหนก็ได้เข้าถึงได้สะดวกค่ะ แล้วแบบนี้จะมาให้บอกว่าเรียนออนไลน์ดีกว่าเรียนในห้องเรียนได้ยังไงล่ะคะ ดิฉันเข้าใจนะคะที่ทางฝ่ายเสนอเนี่ยมาบอกว่าการเรียนออนไลน์นั้นดีกว่าการเรียนในห้องเรียนค่ะ และดิฉันก็จะไม่เถียงเลยค่ะ ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยจะทำให้เราเข้าถึงการเรียนรู้ได้มากกว่า หรือว่าสะดวกสบายมากกว่าค่ะ แต่มีส่วนหนึ่งที่อยากจะมาชวนคิดกันค่ะทุกท่านคะว่าถึงแม้เราจะมีการเข้าถึงในการเรียนรู้มากก็จริง แต่มันไม่ได้แปรผันตามกับประสิทธิผลในการเรียนรู้นะคะ ดิฉันเอาอะไรมาอ้าง ดิฉันสามารถที่จะเอาสิ่งนี้มาบอกทุกท่านได้ค่ะ มีการศึกษาจาก MOOC หรือ Massive Open Online Course ค่ะ ที่คน initiate หรือ create คอร์สออนไลน์นี้ขึ้นมาก็คือ MIT ที่มีชื่อเสียงดังทั่วโลกเลยทีเดียว ค้นพบว่าคนที่ลงทะเบียนเรียนในออนไลน์นั้น แต่จะเรียนจบจริงๆ มีเพียง 5-15% เท่านั้นเองค่ะ ฉะนั้นเราจะบอกว่าเราเข้าถึงได้แต่เรียนไม่จบ มันจะมีประโยชน์อะไรอะคะนอกจากนั้นนะคะ การเรียนออนไลน์ ดิฉันไม่เถียงว่าเราสามารถเรียน information เรียนข้อมูลได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องทัศนคติ attitude mindset หรือทักษะต่างๆ อย่างเรียนว่ายน้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรียนออนไลน์มันจะ work เหรอคะ หรือแม้กระทั่งการที่จะบอกว่าเราจะมาทำ team building กัน เราจะมา build team เรา build team ผ่านออนไลน์แล้วคนจะรักกันเหรอคะ ฉะนั้นเลยอยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าดิฉันขอค้าน และการเรียนออนไลน์ไม่ได้ดีกว่าการเรียนในห้องเรียนอย่างแน่นอนค่ะ แหมรู้สึกว่าตอนนี้ฝ่ายค้านเริ่มมีอารมณ์แล้วนะคะ ดิฉันอยากจะชวนคิดแบบนี้ค่ะว่าฝ่ายค้านคะคุณมั่นใจได้ยังไงคะว่าการเรียนว่ายน้ำไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้คุณแน่ใจเหรอคะทำไมเราไม่เอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ล่ะคะยกตัวอย่างเช่นให้นักเรียนของเราเนี่ยเรียนทฤษฎีก่อนก็ได้ว่าการวาดแขนวาดยังไงตีขาตียังไงองศาต้องเป็นยังไงหลังจากนักเรียนของเรารู้ทฤษฎีแล้วเราก็ให้เขาลงสระค่ะเขาจะได้มีเวลาในการฝึกภาคปฏิบัติจริงได้มากกว่าดิฉันยังมีความคิดเห็นว่าเราสามารถเอาเทคโนโลยีมาอยู่ในการเรียนรู้และจะขอสนับสนุนว่าการเรียนรู้ออนไลน์ยังไงก็ดีกว่าการเรียนในห้องเรียนค่ะ ดิฉันมีข้อยกตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นบิดาแห่งการศึกษาท่านหนึ่งเลยค่ะชื่อเบนจามินบลูมค่ะท่านนี้เคยบอกเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องที่ nonsense มากๆเลยที่เราจะคาดหวังให้นักเรียนทุกคนต้องได้ผลลัพธ์ในการเรียนรู้เหมือนกันโดยเฉพาะผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่ของเราต้องการอิสระในการเรียนรู้ค่ะเราต้องการจะ control เราต้องการจะควบคุมเองเรื่องไหนเราอยากเรียนเราจะเรียนเรื่องไหนเราไม่สนใจหรือเรารู้สึกว่าเราได้แล้วเราก็ skip ไปค่ะผู้ใหญ่เราเมื่อมีอิสระในการเรียนรู้เขาจะอยากเรียนมากขึ้นและเมื่อเขาอยากเรียนมากขึ้นผลลัพธ์ในการเรียนรู้ก็จะดีขึ้นด้วยพูดง่ายๆก็คือจิตวิทยาการเรียนรู้ของผู้ใหญ่เรียนเองโตเองนักเลงพอค่ะและนั่นคือเป็นการสนับสนุนว่าการเรียนออนไลน์ยังไงก็ดีกว่าการเรียนในห้องเรียนค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่น่าสนใจคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณช่อง YouTube Auditorium ที่ได้จัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการพูด เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นการพูดโต้วาที การโต้วาทีก็จะมีลักษณะเหมือนการพูดแสดงความคิดเห็น เพราะในการพูดนั้นจะต้องหาข้อมูล หาเหตุผลมาอ้างอิง ให้ข้อมูลหรือการพูดแสดงความคิดเห็นนั้น มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับการพูดแสดงความคิดเห็น และก่อนจะจากกันไปวันนี้ คุณครูป๊อปมีข้อคิดดีๆมาฝากนักเรียน นั่นก็คือ พูดดีเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วพาตัวเสียหายนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่ฟัง ที่ดูนะคะ อย่าลืมค่ะ เน้น ย้ำกันนิดนึงว่าต้องมีเหตุผลนะคะ เชิงสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ต้องมีประโยชน์ด้วยนะคะ นั่นคือความคิดเห็นที่เราจะต้องแสดงความคิดเห็นกันนะคะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้ค่ะลูกขาอยู่ใน แบบฝึกหัดนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะนะคะลูกอยู่ในหน้า 148 149 นิดเดียวนะคะ นิดเดียว ไม่เยอะนะคะ นี่คือ งานสำหรับในวันนี้ยากไหมคะ คงไม่ยากนะคะ มีอะไรก็ไลน์ถามคุณครูได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ